ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่กันอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้มาพบกับพี่กันอีกแล้ว วันนี้นะฮะเราจะมาทำคลิปส่องสาวกันอีกแล้วครับผม รู้นะว่าพวกเองอ่ะรอกันอยู่ แต่พี่ก็แบบเอ้ยก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะทำดีไหม เพราะว่าพี่เนี่ยก็เป็นคนที่แบบอยากทำอะไรเนี่ย พี่ก็ต้องได้ทำ แต่ถ้าพี่ไม่ทำสักอย่าง ใครจะทำไม เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าวันนี้ผมจะมาส่องสาวในแบบไหนนะครับ ในแอปอะไร ถ้าอยากดูกันแล้วก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วอย่าสั่นกระดิ่งให้กันด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นั่นเองนะครับ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับผม กดไลค์ด้วยนะ เป็นกำลังใจกับพี่ เออ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในแอป Bigolive ครับ <laughs> อีกแล้วอะครับทุกคน มันก็ไม่ต้องพลาดนะครับ เพราะว่าใน Bigolive เนี่ยมีส่องสาว สาวๆเยอะจริงๆนะครับ ให้เราส่องนั่นเอง <laughs> น่าสนใจใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค ผมดูคนแรกเลยนะ เดี๋ยวเราเลื่อนดูก่อน คนแรกเอาเป็นใครดี มาคุยดีกว่า อันนี้แล้วกันนะครับ มาคุยดีกว่านะทุกคน อุ๊ย น่ารัก คือแบบ น่ารักอ่ะ เออ น่ารักอยู่นะ โอเค เลื่อนต่อไป <laughs> น่ารักแล้วก็ น่ารักแล้วก็เลื่อนต่อไป อันนี้นี่
ไข่ อ่าไม่ได้ อุ้ยไข่
เลื่อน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  อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน น่ารักสัตว์ คนนี้ก็ดี ได้อยู่นะ
ขอเพลง
เฮ้ย ทุกคน น่ารัก
คุณได้ฟัง
เฮ้ยได้อยู่นะครับ ถือว่าแบบสวยอยู่นะ อุ๊ย ข้างๆ อื้อหือ ต้องจัดแล้วปะ คนนี้ถือว่าโอเค
พี่หนูทำตัวไม่ถูกแล้วพี่บอกก่อนก็ได้นะ
โอ้โห น่ารัก โอ้โห น่ารักดีนะฮะ เซ็กซี่ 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 นะครับ เฮ้ย เจ๋ง น่ารักว่ะ น่ารักอยู่นะ โอเค ต่อไปเลยครับ ผมไม่อยากดูอย่างเดียวเดี๋ยวหาว่ากูโรคจิต
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวดูคนนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยคนนี้น่ารักเอ้ยไม่ใช่ คนนี้ทุกคนเขาเป็นเน็ตไอดอลปะ ที่แบบตาบอดแล้วเขาร้องเพลงอ่ะ เออ วิแล้วเขาเล่นแบบ ตาบอดแล้วเล่นดีอ่ะทุกคน โอ้โหแล้วเสียงดีด้วยนะ เดี๋ยวฟังก่อน
หายใจตกหลุมรักเธอเข้าไป จัง จัง ขึ้นไม่ไหวหัวใจมันหมดแรงแค่เพียงได้เห็นหน้า
อ่านะครับก็ สามารถติดตาม พี่เขาได้นะฮะชื่อว่าพี่สอนใช่ไหม อ่านผิดขออภัยนะครับผม นะ ก็ดีนะครับก็ไปกดติดตามพี่เขาได้ โอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากทุกคนได้ดูคลิปส่องสาวของผมไปวันนี้น่าจะชื่นชอบและสนุกกันนะครับถ้าชื่นชอบคนไหนก็สามารถกด follow พี่เขาได้นะเขาน่ารักจริงๆเลยทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Bigolive กันด้วยนะทุกคนเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนโหลดนะครับเออโหลดไม่โหลดกูต่อยให้ <laughs> หยอกเล่นนะครับโอเคและถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับไม่คอมเมนต์เดี๋ยวกูก็ทำให้อีกแหละเพราะว่า กูว่างครับ ถามว่าเรียนก็เรียน <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าละกันนะครับผมโอเคนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่กันด้วยนะครับและสั่นกะกะอะไรกะอะไรกระดิ่งนะฮะเออเป็นกำลังใจกันด้วยบายเจอกัน